Hello, good morning, my lovely students and your parents. Welcome back to English Room with Teacher Achara Inkaninan, or you can call me Teacher Fang. For today is Tuesday, ninth November twenty twenty-one, and we are going to learn about Unit six School Life. This video is episode three. สวัสดีค่ะ นักเรียนและท่านผู้ปกครองที่เคารพทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับนักเรียนและท่านผู้ปกครองนะคะ เข้าสู่การเรียนการสอนในรายวิชาภาษาอังกฤษ รหัสวิชา ออ่างหนึ่งหกหนึ่งศูนย์หนึ่ง ครูผู้สอนครูอัชราอิงคานินัน และนี่ก็คือคลิปวิดีโอการสอนประจำวันอังคารที่ เก้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ คุณครูจะให้นักเรียนดูตัวชี้วัดและจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนนะคะ Things that you should prepare are สิ่งของนะคะ อุปกรณ์การเรียนต่างๆที่นักเรียนจะต้องเตรียมนะคะ ได้แก่ Student Book Super Kids นะคะ หนังสือ Super Kids เล่มสีม่วงนะคะ เด็กๆ เตรียมขึ้นมาเลยค่ะ จากนั้นนะคะก็คือ a paper ให้นักเรียนเตรียมกระดาษขึ้นมาหนึ่งแผ่นนะคะ หรือถ้าเด็กๆได้รับสมุดวิชาภาษาอังกฤษแล้ว หนูสามารถนำสมุดนั้นขึ้นมาใช้การได้เลยนะคะ And next you have to prepare a blue pen, a red pen ปากกาแดง ปากกาน้ำเงินอย่างละหนึ่งแท่งค่ะ ปิดท้ายด้วย a ruler ไม้บรรทัดนะคะนักเรียน เมื่อเตรียมอุปกรณ์พร้อมแล้วเราไปเข้าสู่บทเรียนกันเลยค่ะ Warm up. Okay, for today I have one questions to ask you. For this questions is, could you translate these sentences? Could you translate these sentences? นักเรียนคะ นักเรียนสามารถแปลประโยคเหล่านี้ให้คุณครูฟังเป็นภาษาไทยได้ไหมคะเด็กๆ Let's start for the first questions. Number one. How often do you go to school? How often do you go to school? Number two. How often does she take photos? How often does she take photos? Number three. How often do you have class? How often do you have class? And number four. How often does she play tennis? How often does she play tennis?
สี่ประโยคนี้นักเรียนลองแปลความหมายให้คุณครูฟังสิคะเด็กๆ เรามาดูเฉลยกันนะคะนักเรียน For number one, How often do you go to school? อ่า บอกความหมายว่าอะไรคะนักเรียน เขาถามนักเรียนว่า How often เป็นการถามว่าบ่อยแค่ไหนใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องมาดูก่อนค่ะว่าในประโยคข้อที่หนึ่งประธานเขาพูดถึงอะไรคะเด็กๆ ประธานก็คือคำว่า you นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องขึ้นต้นด้วยคำว่า you ภาษาไทยคือคำว่าคุณนะคะ กริยาเขาบอกว่าอะไรคะเด็กๆ กริยาเขาใช้คำว่า go ใช่ไหมคะ ไปนั่นเองค่ะ ไป คุณไป เขาไปที่ไหนคะนักเรียน อ่า school to school ก็คือคุณไปโรงเรียนทำไมคะเด็กๆ how often บ่อยแค่ไหนนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นประโยคนี้นักเรียนจะแปลเป็นภาษาไทยได้ว่าคุณไปโรงเรียนบ่อยแค่ไหนนั่นเองค่ะ Number two, how often does she take photos? How often does she take photos? นักเรียนต้องมาดูก่อนว่าประธานในประโยคเขาพูดถึงใครคะ เขาพูดถึง she นั่นเองค่ะ she ทำไมคะลูก She takes she take ถ่ายรูปนั่นเองค่ะ หล่อนน่ะถ่ายรูปทำไมคะนักเรียน how often บ่อยแค่ไหนนะคะนั่นเองค่ะ เพราะนั้นประโยคนี้นักเรียนจะได้ว่าหล่อนถ่ายรูป บ่อยแค่ไหนอ่ะ Number three ข้อที่สามค่ะ How often do you have class? How often do you have class? นักเรียนก็ต้องมาดูก่อนว่า เอ๊ะ ประโยคนี้นะคะ ประโยคคำถามนี้ ประธานคือคำว่าอะไรคะ ประธานก็คือคำว่า you you แล้วยังไงต่อคะ เราต้องมาดูกริยาต่อค่ะเด็กๆ กริยาก็คือคำว่า have นั่นเองค่ะ have แปลว่ามีนะคะ มี ถ้า have class นะคะ มันจะแปลรวมกันเลยนะคะ เด็กๆว่า มีเรียนไหม มีเรียนไหม แต่อันนี้เขาไม่ได้ถามว่าแบบเป็น yes no questions นะคะ เขาถามเป็นแบบ ดับเบิลยู เอช question เขาใช้คำว่า how often เพราะฉะนั้นประโยคนี้ นักเรียนจะได้ประโยคที่ว่า คุณมีเรียนทำไมคะ how often บ่อยแค่ไหนนั่นเองค่ะ ต่อมาข้อสุดท้ายค่ะเด็กๆ หนูดูซิว่าแปลได้เหมือนคุณครูหรือเปล่า How often does she play tennis? How often does she play tennis? หล่อนนะคะ หล่อน ประธานก็คือหล่อน หล่อนทำไมคะเด็กๆ หล่อนเล่นเทนนิส How often บ่อยแค่ไหนนั่นเองค่ะ เย้ เสร็จแล้วสี่ข้อนะคะ นักเรียนแปลกันได้ถูกครบทุกข้อหรือเปล่า Review เดี๋ยววันนี้คุณครูจะพานักเรียนไปทบทวนเรื่องคำศัพท์ของ frequency กันก่อนนะคะ ความถี่ต่างๆนะคะ เด็กๆ ทบทวนจากคลิปวิดีโอก่อนๆด้วยนะคะลูก อ่านตามคุณครู แล้วก็บอกความหมายเป็นภาษาไทยไปพร้อมๆกันเลยนะคะ นักเรียนเริ่มจากคำนี้เลยค่ะ Every other day every other day in Thai วันเว้นวัน again every other day in Thai วันเว้นวัน Three times a week. Three times a week in Thai สามครั้งต่อสัปดาห์ Again, three times a week. สามครั้งต่อสัปดาห์ Every weekend. Every weekend in Thai ทุกๆวันหยุด Again, every weekend. Every weekend ทุกๆวันหยุด Twice a month. Twice a month. Twice a month in Thai สองครั้งต่อเดือน Again, twice a month. Twice a month in Thai สองครั้งต่อเดือน Always เป็นประจำ Always เป็นประจำ Usually. Usually โดยปกติ Frequently. Frequently บ่อยๆ Often. Often บ่อยๆ Sometimes. Sometimes บางครั้ง Occasionally. Occasionally ในบางโอกาส บางครั้งบางคราว Seldom. Seldom ไม่ค่อยจะ นานๆครั้ง Rarely. Rarely แทบจะไม่ Never. Never ไม่เคย ช่วง teaching ในวันนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะพานักเรียนไปรู้จักกับกลุ่มคำศัพท์ใหม่ๆนะคะ นักเรียน ให้นักเรียนอ่านออกเสียงตามคุณครู พร้อมกับบอกความหมายเป็นภาษาไทย Repeat after me and translate into Thai. Play video games. Play video games. In Thai เล่นวิดีโอเกม อีกครั้งนะคะ Play video games. Play video games. In Thai เล่นวิดีโอเกม Go swimming. Go swimming. In Thai ว่ายน้ำ อีกครั้งนะคะ Go swimming. Go swimming. In Thai ว่ายน้ำ Watch T V. Watch T V. In Thai ดูทีวี อีกครั้งนะคะ Watch T V. Watch T V. In Thai ดูทีวี Study English. Study English. In Thai เรียนภาษาอังกฤษ อีกครั้งนะคะ Study English. Study English. เรียนภาษาอังกฤษ In Thai เรียนภาษาอังกฤษ Read a book. Read a book. In Thai อ่านหนังสือ อีกครั้งนะคะ Read a book. Read a book. In Thai อ่านหนังสือ Clean up your room. Clean up your room. ทำความสะอาดห้อง อีกครั้งนะคะ Clean up your room. Clean up your room. In Thai ทำความสะอาดห้อง Okay, everybody look at the topic ให้นักเรียนดูที่หัวข้อด้านบนนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะอ่านโจทย์ให้ฟังนะคะ ว่าหน้านี้คือเขาให้ทำอะไรนะคะด้านบนเขาบอกนักเรียนว่า choose these words always, usually, every other day, seldom, three times a week and never, incorrect answer ให้นักเรียนนะคะเลือกคำศัพท์นะคะ ตรงที่มันเป็นตัวสีขาวๆนะคะ มาใส่ในช่อง how often นะคะ ใส่ในคำตอบนั่นเองค่ะ ซึ่งอันนี้คุณครูก็ยกตัวอย่างมาให้นะคะ เป็นตารางวันนะคะ เริ่มจากตรงสี่เหลี่ยมสีน้ำเงินนะคะ อันแรกก็คือ Monday ไล่ไปนะคะ เป็น Tuesday, Wednesday, Thursday and Friday นะคะ ทางด้านซ้ายมือของนักเรียนจะเป็น activity นะคะของนักเรียน ซึ่งอันแรกนะคะก็คือ play video game เขาทำอะไรคะเด็กๆอ่าเขาเล่นวิดีโอเกมนะคะ ต่อมาก็คือ go swimming เขาทำอะไรคะนักเรียนอ่าเขาไปว่ายน้ำนะคะ ต่อมาก็คือ watch T V เขาดูทีวีนะคะ ตามมาด้วย study English เขาเรียนวิชาภาษาอังกฤษค่ะเด็กๆ แล้วก็ read books เขาทำอะไรด้วยคะอ่าเขาอ่านหนังสือนะคะ ถ้า book เติม s ข้างหลังก็คืออ่านหนังสือหลายเล่ม อ่านหนังสือเยอะอ่ะ อ่านหนังสือหลายเล่มนะคะ ถ้าอ่านอ่าน a book ก็คือเล่มเดียวนะคะอันสุดท้ายคือ clean up your room เขาทำอะไรคะนักเรียน เขาทำความสะอาดห้อง ทีนี้นักเรียนมาดูว่าตรงวันที่อะค่ะ ตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันศุกร์นะคะ มันมีขีดสีเขียวๆมาให้ด้วยนะบอกถึงความถี่ในการทำงานในการทำ activity ของคนคนนั้นนะคะ ซึ่งเริ่มจาก play video game นะคะ เขาติ๊กมาทั้งหมด ห้า ช่องเลยค่ะเด็กๆ ห้า ช่องเลยค่ะ เพราะฉะนั้นความถี่ที่จะหยิบเลือกมาใช้ก็คือคำว่า always นั่นเองนะคะ เราก็หยิบ always เข้ามาใส่นะคะ ต่อมาก็คือ go swimming เขาไปทำไมคะนักเรียนอ่าเขาไปว่ายน้ำนะคะ แล้วบ่อยแค่ไหนนะคะ บ่อยแค่ไหน มีแค่วันอังคารนะคะ กับวันพฤหัสนั่นเองค่ะ เขาไปอ่าสองครั้งต่อสัปดาห์นะคะ หรือเราจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า every other day ก็ได้นะคะ วันเว้นวันนะคะ ได้หมดเลย ต่อมาค่ะ watch T V watch T V เขายกตัวอย่างนักเรียนมาให้ว่าเขา watch T V บ่อยแค่ไหนคะเด็กๆ โอเค ดูจากช่องแล้วนี่เขาไม่ได้ดูแค่วันเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นคำที่เราเลือกมาใช้ได้ใกล้เคียงที่สุดก็คือคำว่า usually นั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ study English เรียนวิชาภาษาอังกฤษนะคะ เรียนวิชาภาษาอังกฤษ ไอตัวเขียวๆติ๊กทั้งหมดกี่วันคะเด็กๆ เขาติ๊กทั้งหมด สาม วันนะคะ สาม วันหรือ สาม ครั้งนั่นเองค่ะ ต่ออ่าหนึ่งสัปดาห์นะคะ เราก็หยิบคำว่า three times a week มาใช้นั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ read books อ่าดูช่อง read book เขามีอะไรมาให้นักเรียนไหมคะ ไม่มีเลยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นไม่มีเลยเราก็ต้องใช้คำว่า never นั่นเองค่ะ สุดท้ายนะคะก็คือ clean up your room ทำความสะอาดห้องเรียนค่ะเด็กๆ มีติ๊กอยู่ตรงนี้กี่ช่องคะ มีติ๊กอยู่เพียงแค่ช่องเดียวเท่านั้นค่ะ นักเรียนก็คือวันอังคารนะคะ เพราะฉะนั้นคำที่เราหยิบมาใช้ก็คือคำว่า seldom นะคะก็แทบจะไม่อะไรนะ ก็คือแบบน้อยมากเลยนะคะ เด็กๆ Practice. Okay, for this page สำหรับหน้านี้นะคะ คุณครูก็จะให้นักเรียน read ค่ะ อ่านนั่นเองค่ะ อ่าน the passage อ่านเนื้อเรื่องนะคะ and answer the questions ให้นักเรียนตอบคำถามด้วยนะคะเด็กๆ ซึ่งเนื้อเรื่องนี้นะคะก็ไม่ยากเลยนะคะ นักเรียน เดี๋ยวเรามาอ่านไปพร้อมๆกันกับคุณครูนะคะ แล้วก็ให้นักเรียนตอบคำถามด้วยนะคะเด็กๆ ลองดูกันนะคะ เดี๋ยวเราอ่านไปพร้อมๆกันช้าๆเนาะ อ่านเป็นภาษาไทยแล้วก็เรามาแปลความหมายเป็นภาษาอังกฤษไปพร้อมๆกันนะคะ นักเรียน Linda goes to school every day. She's always walks to her classroom before she has breakfast. She has history on Monday and Tuesday. She likes to study math in every other day. เรามาลองแปลความหมายเป็นภาษาไทยไปพร้อมๆกันนะคะนักเรียน เขาพูดถึงใครคะในประโยคนี้ เขาพูดถึงลินดาค่ะ ลินดาทำไมคะ goes to school every day ลินดาเนี่ยเขาได้ไปไปไหนคะ ลินดาไปโรงเรียนนะทุกๆวันเลยนะคะ แล้วก็ she always walks to her classroom before she has breakfast แล้วหล่อนเนี่ยก็ทำไมคะ always โอ้อะไรเป็นอะไรเป็นประจำเลยอะไรสักอย่างหนึ่งเดินค่ะนักเรียนเขาเดิน หล่อนเนี่ยค่ะก็ได้เดินไปที่ห้องเรียนของหล่อนเนี่ยนะคะ ทุกๆวันเลย before she has breakfast ก่อนที่หล่อนเนี่ยเขาจะกินข้าวนะคะ ก่อนที่จะกินข้าว she has history on Monday and Tuesday หล่อนเนี่ยเขาก็มีอะไรคะ history มีเรียนวิชาประวัติศาสตร์ด้วยตอนไหนคะนักเรียน on Monday and Tuesday ในวันจันทร์แล้วก็วันอังคารค่ะ จุด full stop ก็คือจบประโยคแล้ว ต่อมาเขาก็เลยบอกว่า she likes to study math in every other day หล่อนเนี่ยเขา like ค่ะ like ก็เขาก็คือชอบนะคะ ชอบทำไมคะ study math ชอบเรียนวิชาคณิตศาสตร์นะคะ in every other day วันเว้นวันนะคะ เขาก็จะเรียนของเขาอยู่วันเว้นวันนั่นแหละค่ะ ทีนี้เรามาดูคำถามค่ะ questions ถามนักเรียนว่า How often does she has math? How often does she has math? How often does she has math? ถามเป็นภาษาไทยว่าอะไรคะนักเรียน ถามเป็นภาษาไทยว่า หล่อนนะคะ หล่อน หล่อนทำไมคะ หล่อนมีเรียนวิชาคณิตศาสตร์ How often ใช่ไหมคะลูก บ่อยแค่ไหนนะคะ หล่อนมีเรียนวิชาคณิตศาสตร์บ่อยแค่ไหนคะนักเรียน ในเมื่อเขาชอบเรียนอ่ะ เขาชอบเรียน บ่อยแค่ไหนคะเด็กๆ อ่า ข้อที่หนึ่งเขาบอกนักเรียนว่า twice a week twice a week ทำไมคะ twice สองครั้งต่อสัปดาห์ ใช่ไหมเอ่ย หรือจะเป็นข้อ B bird เขาบอกว่า three three times a week three times a week สามครั้งต่อสัปดาห์ หรือว่าจะเป็น every weekend every weekend ทุกๆวันหยุดสุดสัปดาห์นะคะ หรือว่าจะเป็น every day every day ข้อไหนคะนักเรียนเด็กๆตอบข้อไหนกันเอ่ย ติ๊กตอก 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 เฉลย และข้อที่ถูกต้องก็คือข้อ A นั่นเองค่ะ twice a week twice a week สองครั้งต่อสัปดาห์นะคะ สำหรับหน้านี้นะคะเด็กๆ คุณครูก็จะพานักเรียนไปอ่านเนื้อเรื่องกันก่อน แล้วเราก็จะมา translate into Thai เราแปลเป็นภาษาไทยไปพร้อมๆกันนะคะนักเรียน อ่านไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ Hi, my name's Anchilee. I'm from Thailand. I like cooking. I do cooking every dinner. In dinner, my favorite food are papaya salad and Korean fried chicken with spicy sauce. My favorite dessert is honey waffles. I would eat every waffles in the world and twice. I'm always happy when I'm eating. อ่ะเรามาดูนะคะนักเรียนว่าในแต่ละประโยคมันมีความหมายเป็นภาษาไทยว่าอะไรค่ะเด็กๆเขาบอกตอนนักเรียนว่าเขาบอกนักเรียนว่า Hi สวัสดีจ้า My name's Anchilee ฉันเนี่ยชื่อ Anchilee ค่ะ I'm from Thailand ฉันมาจากประเทศไทยนะคะฉันอยู่ประเทศไทยค่ะ I like cooking และฉันก็ชอบทำอาหารมากๆเลยด้วย I do cooking every dinner ฉันเนี่ยก็ได้ทำอาหารเย็นเนี่ยตลอดเลย In dinner ในมื้อเย็นของฉันเนี่ยนะ My favorite food are papaya salad and Korean fried chicken with spicy sauce อาหารที่ฉันชอบนะคะก็คือส้มตำนะคะ แล้วก็ไก่ทอดนะคะ ไก่ทอดเกาหลีกับซอสเผ็ดนั่นเองค่ะ My favorite dessert is honey waffles แล้วก็ขนมหวานนะคะ ที่ฉันชอบเลยก็คือวัฟเฟิลน้ำผึ้งนั่นเองค่ะโอ้ยหวานหวานนะคะ I would eat every waffles in the world and twice ฉันน่ะอยากจะกินวัฟเฟิลทุกๆอย่างเลยอะทุกๆที่เลยอะในโลกใบนี้แล้วฉันก็อยากจะกินมันแบบเยอะๆ อยากจะกินสองครั้งอะไรเงี้ยอยากกินทีนึงสองครั้งเลยอะนะ I'm always happy when I'm eating ฉันน่ะโคตรแฮปปี้เลยฉันมีความสุขมากๆเลยอะเวลาที่ฉันน่ะได้กินนั่นเอง ทีนี้ <coughs> อ่ะทีนี้นะคะเราก็มาดูคำถามค่ะนักเรียนว่าเขาถามว่าอะไรค่ะคำถามถามนักเรียนว่า How often does Anchilee do cooking? How often does Anchilee do cooking? เขาถามนักเรียนว่าไปดูประธานในประโยคค่ะ ประธานในประโยคก็คือ Anchilee นั่นเองค่ะ Anchilee เนี่ยเขาทำอาหารทำไมคะนักเรียนบ่อยแค่ไหนนะคะเราก็มาดูซิว่าเอ๊ะ choice มีอะไรให้เราเลือกบ้างนะเอ๊ะชิลีทำอาหารบ่อยแค่ไหนวะเนี่ยโอ้โหไม่ได้มีบอกจำนวนมาด้วยซิเราต้องดูตรงไหนนะข้อที่หนึ่งข้อ A ค่ะเขาบอกนักเรียนว่า twice a week twice a week สองเอ้ยกูไม่บายดีกว่า twice a week หรือจะเป็นข้อ B bird every other day every other day หรือจะเป็นข้อ C cat every day every day หรือเป็นข้อสุดท้ายค่ะ D dog seldom นักเรียนตอบข้อไหนกันคะ ติ๊กตอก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  เฉลยนะคะ เฉลยและข้อที่ถูกต้องก็คือ reading every day นั่นเองค่ะ every day เขาเนี่ยแอนชิลีเนี่ยทำเอ่ออาหารเนี่ยทุกทุกวันเลยนะคะ เพราะมีประโยคนึงที่เขาบอกว่า เขาบอกว่า I do cooking every dinner นี่ค่ะประโยคนี้ค่ะ เขาบอกนักเรียนว่าอ้าฉันจะทำข้าวเย็นทุกทุกเย็นเลย เพราะฉะนั้นก็คือทำทุกวันนั่นเองค่ะ เด็กๆ เย้ ถูกกันไหมคะนักเรียน อ่าเดี๋ยวเรามาดูภาระงานกันต่อไปนะคะ มาดูหน้าที่ที่นักเรียนจะต้องได้รับผิดชอบก็คือ homework นั่นเองค่ะ อ่ะมาดูการบ้านของนักเรียนนะคะ การบ้านของนักเรียนนะคะ ก็ต้องเปิดไปที่หนังสือนะคะ page forty-five นะคะ เปิดไปที่หน้า สี่สิบห้า ค่ะ ให้นักเรียนนะคะ read the passage and answer the questions. Read the passage and answer the questions ให้นักเรียนอ่านเนื้อเรื่องนี้นะคะ ในหน้าที่ สี่สิบห้า นะจ๊ะ แล้วก็ให้นักเรียนตอบคำถามด้วยนะคะ เด็กๆ อ่า ทีนี้หนูก็ต้องมาดูก่อนว่าเนื้อเรื่องเขาอะค่ะ เขาพูดถึงอะไร ถ้านักเรียนมองในนี้ไม่ชัดนะคะ นักเรียนเปิดในหนังสือหน้าที่ สี่สิบห้า ได้เลยนะคะ อ่ะโอเคค่ะ อันแรกนะคะ ประโยคแรกนะคะ เขาบอกนักเรียนว่า Hi, my name's Guy. I'm from the U S. I like sports. In the winter, my favorite sports are skiing and ice skating. In the summer, swimming is fun, but I like tennis better. Now I play tennis four times a week. It's really hot and sunny every day. I have to drink some water every ten minutes. I'm always thirsty. นี่ก็คือเนื้อเรื่องนะคะ คุณครูอยากจะให้นักเรียนลองไปแปลความหมายเอาเองนะคะ เด็กๆ คุณครูนะคะ คำศัพท์ไม่ยากนะคะ นักเรียนอาจจะมีแทรกเรื่อง adjective นะคะ เรื่อง comparative นะนิดหน่อยนะคะ ในบทนี้ ทีนี้เรามาดูคำถามนะคะ มาดูคำถาม เขาถามนักเรียนว่าข้อหนึ่งนะคะ Does Guy like ice skating? อืมเขาถามนักเรียนว่าอะไรคะเนี่ย เขาถามนักเรียนด้วยการขึ้นต้นคำว่า does นะคะ นี่เป็นคำถาม เป็นการถามที่เป็นเพศไหนนะ ประเภทไหนอะเป็นการตอบ เป็นการถามว่าใช่หรือไม่ใช่นั่นเองค่ะ เขาถามว่าอะไร Does Guy like ice skating? อืมตอบมานะคะนักเรียน ข้อที่สองค่ะ ขึ้นต้นด้วย does เหมือนกันนะคะ เป็นการถามว่าใช่หรือไม่ใช่ไหมนะคะ ใช่หรือไม่ใช่ หรือถามว่าไหมก็ได้นะจ๊ะเด็กๆอ่ะข้อนี้เขาถามนักเรียนว่า Does she like swimming better than tennis?
อ้าวมีคำว่า better มาด้วยแปลว่าอะไรจำได้ไหมคะ ข้อที่ สาม ค่ะ ถามนักเรียนว่า How often does she play tennis? อืม เริ่มคุ้นเคยคำศัพท์นี้นะคะ เริ่มคุ้นเคย หรือข้อสุดท้ายนะคะ ก็ถามนักเรียนว่า How often does she drink water? How often does she drink water? สี่ข้อนะคะ ลูกสี่ข้อนะคะ ทีนี้คุณครูจะให้นักเรียนทำยังไงนะคะการบ้านไม่ต้องเขียนเนื้อเรื่องลงไปนะคะ แต่เขียนแค่คำศัพท์ โอ้ sorry เขียนแค่คำโจทย์เท่านั้นนะคะ นี่เราไปดูตัวอย่างกันนะคะ นักเรียน อันดับแรกนะคะ นักเรียนก็เขียนชื่อคลิปวิดีโอก่อนนะคะ ว่านี่คือคลิปวิดีโอที่เท่าไหร่ตามมาด้วยวันที่นะคะ เขียนเส้นใต้ให้เรียบร้อย และนักเรียนก็เขียนโจทย์นะคะ เขียนโจทย์ก่อนเลยว่า read the passage and answer the questions นะคะ ตามมาด้วย number one เขียนข้อที่หนึ่งเลยค่ะ Does ไก่ like ice skating? นะคะ แล้วหนูก็ตอบมาเลยค่ะสี่ข้อนะคะเด็กๆนะคะ ข้อพึงระวังนะคะ ข้อควรทำปฏิบัติก็คือขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อย เขียนวันที่และชื่อคลิปและเลขคลิปที่ดูทุกครั้งนะคะ แล้วก็เขียนชื่อหลังเสร็จงานทุกครั้งด้วยค่ะ อันนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวครูจะไม่รู้ว่าเป็นของใครนะจ๊ะ อ่ะ เรามาปิดท้ายกันด้วย คิว อาร์ code นะคะ ก็เสร็จสิ้นลงไปแล้วนะจ๊ะ กับภาระงานของนักเรียนในวันนี้นะคะ สงสัยอะไรตรงไหนยังไงสามารถท้วงติงคุณครูทุกอย่างนะคะ หรือมีอะไรสอบถาม พูดคุยนะคะ สแกน คิว อาร์ code ทักเข้ามาได้คุยกันได้ที่ ไลน์ นะคะ วิชาภาษาอังกฤษพื้นฐานป .หก ครูอัชรานั่นเองค่ะ อีกหนึ่งช่องทางนะคะ นักเรียนดูคลิปวิดีโอนะคะ ก็คือช่องทางนี้นั่นเองจ้า อนุบาลลำนารายณ์ลพบุรีกับช่อง YouTube นี้ฝากกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ นักเรียนอย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะคะ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์สำหรับวันนี้คุณครูต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีจ้า